06 สุดปังไปต่อ ดุ่ยภรัณหวยแมงปอ จับชนงบน้อย งวดวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2565 สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก FC แม่แม่ป้าป้าทุกคนนะคะ ก็มาอยู่กับแม่เหมยในวันที่ 20 เมษายน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางหวยแมงปอ แล้วก็แอดดุ่ยภรัณก็จะมาจับคู่ชนให้เช่นเคยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็จับชนไปที่ 4 คู่เด็ดนะคะ ก็เข้าไปที่ 06 นะคะ งวดนี้แอดแมงปอก็ให้ตัวเลขมาแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราไปชมตัวเลขแอดแมงปอกันเลยค่ะ แนวทางงวดวันที่ 2 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 794 793 730 630 620 692 ชุด 2 ตัวบนล่าง 94 93 92 40 30 20 38 26 และ 15 สำหรับตัวเน้นนะคะก็เช่นเคย ดูไปที่ดอกจันนะคะ จะเน้นไปที่ดอกจันคือตัวเน้นนะคะ บางท่านก็บอกว่าเลขเยอะนะคะทุกคน แค่นี้ไม่เยอะนะคะ ถ้าเข้าบนล่างก็สุดคุ้มนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางแอดแมงปอหวยแมงปอนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดดุ่ยภรัณงวดที่ผ่านมาก็มี 06 เช่นเดียวกันนะคะ บางท่านบอกว่าไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นก็เลื่อนดูนะคะ เพราะว่าลงคลิปไว้นะคะ ไปฟังตัวเลขกันนะคะ งวดวันที่ 2 ชุด 3 ตัวตรง 956 976 916 905 915 615 756 176 ชุด 2 ตัวบน 05 15 16 56 76 ชุด 2 ตัวล่าง 27 08 18 02 09 และ 29 สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็จับชนไปที่ 4 คู่นี้นะคะ ถ้าใครได้ชมก็จะเห็นแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปดูนะคะงวดนี้วันที่2พฤษภาคมชนที่เลขไหนกันนะคะก็ชุด3ตัวไม่ชนกันนะคะทุกคนก็จะชนกันที่ชุด2ตัวบนล่าง3คู่นี้นะคะก็คือ02 92และ15นะคะใครงบน้อยก็จัดไปนะคะทุกคนที่3คู่นี้เลยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงปังถูกหวยรับทรัพย์ก้อนโตๆกันนะคะก็ขอขอบคุณแนวทางเจ้าของข้อมูลทั้ง2สำนักด้วยนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าหากถูกใจนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะพบกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ